ค่ะ วันนี้จะมาผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา อันนี้พ่อครัวเราวันนี้ เมนูวันหยุดค่ะ วันสงกรานต์ ผัดกะเพรา
เดี๋ยวเต็มทั้งบานไปเลย
เอาพริกแบบว่า อยาก กินแซ่บๆเผ็ดๆ
จะจวบจับ
อันนี้ ปลาหมึก เรานะคะ เอาแบบปลาหมึกผสม อันนี้ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ
เป็นเอาน้ำมานะ
แบบผสม ไม่ต้องน้ำมันไหม
ปรุงก่อนนะค่อยเอาเราลงคุกทีหลังเอามันสุกแล้ว ปรุงก่อน
โอ้ตายจามมากเลยค่ะ อันนี้ปรุงรสนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ผัดกะเพรา ปลาหมึก <laughs> เมนูวันหยุด
ผงนัวเนี่ยปิดกล้องก่อนได้ไหมผงนัวเนี่ย
อันนี้ผงนัวค่ะ
ปิดกล้องก่อนนะ
ไม่ปิดใส่เลยค่ะ ผงนัวค่ะ เราชอบใส่ค่ะ แซ่บๆ
น่าจะเค็มนะใส่นี่ครับ
ใส่รสดีหน่อยนะคะ ปรุงตามใจชอบนะคะ
ชอบมากก็ใส่มาก
ใช่
ชอบน้อยก็ใส่น้อย
ใช่ค่ะ ไม่มีสูตรนะคะ ตามใจพ่อครัวค่ะ
ครอบครัวหัวป่า
พ่อครัวหัวป่าหัวเห็ดค่ะ ปรุงรสได้ที่เลยนะคะ เสื้อปลาหมึกจ้า
ร้อนนิดนึงนะ
ว่าไม่เยอะก็เยอะอยู่นะเนี่ย
ร้อนนิดนึงไม่ใช่จืดไปสิ
มันจืดไปอาจารย์
ใส่เยอะน้ำมันหอยอะ
เอาปะ
อร่อย
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะคุณ พอแล้วค่ะ
ใส่มากเค็ม
เดี๋ยวมันเค็มนะคะ เดี๋ยวมันแก้ไม่ได้นะคะ ทีนี้เค็มแล้วค่ะคุณ
เค็มก็เทแล้วก็ ใหม่
<laughs> เทแล้วก็ผัดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ตำพริกผัดใหม่
ปรุงได้ที่แล้วค่ะ ใบกะเพราลงไปแล้วเรา
โอ้ยใจจามเลยอะ
เมนูวันหยุดนะคะ ผัดกะเพราง่ายๆค่ะ
โอ้พอแล้ว
ไข่เจียวต่อนะคะทีนี้
น้ำตาล
กินง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆ
ไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาล ตะโนดยังไงวะเขาเรียก
ไข่เจียวต่อนะคะ
แป๊บเดียวนะ ไม่เท่าไหร่
เห็นไหม
ร้อนไม่ร้อนก็ต้องร้อน
ฟูมากเลยค่ะ ไข่เจียวพ่อครัวพี่เดย์ เมนูวันหยุดค่ะ กินง่ายๆเนาะ ไข่เจียว ไข่เจียวก็หรูแล้วอร่อยค่ะ ช่วงนี้ซับจางต้องกินไข่เจียวเนาะ
ช่วงโควิด
โควิดค่ะ หยุดเชื้ออยู่บ้านนะคะ ช่วยกันนะคะ
ไปไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ค่ะ
ครับจ้ะ
ซับจาง แล้วโควิดก็น่ากลัวค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังตัวกันด้วย
แต่น้ำมันเยอะนะยังไม่เยอะอะไรเงี้ย
ใครที่ไปเที่ยวกันระวังตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วย น้ำมันมันน้อยไปใช่ไหมคะพี่เดย์ได้ไง
ที่เหมือนกับ
ใส่แมสล้างมือ
แพง ใช่ค่ะ มันล้างมือบ่อยๆค่ะ ใส่แมสตลอดเลยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกคนค่ะ พี่พี่ป้านาอาค่ะ กลับค่ะ กลับได้ไหมคะคุณ ต้องค่อยๆกลับนะคุณ เออ นั่นแหละค่ะ อุ้ย อุ้ยเลิศค่ะ เมนูวันหยุดค่ะ ไข่เจียว
เค็มไม่ใช่ว่าเค็มปีนะ
เค็มไหมคะ อุ้ยชูรสหมดเป็นห่อค่ะ ไม่เค็มแล้วมั้งคะคุณ
จะไปบอกเขาอายเขา อร่อยเพราะชูรส
<laughs> เมนูวันหยุดค่ะ ไข่เจียวง่ายๆกันค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ สองอย่างแค่นี้ก็หรูแล้วค่ะ ไม่ได้ไปไหน เมนูวันหยุดค่ะ
เดียว
ไข่เจียวฟูฟูค่ะ หอมมาก หอมมากค่ะ
โอ้
หอมมาก
เพราะใส่เยอะ <laughs> มีไข่เยอะ
ทำเตาถ่านนะคะ เตาถ่านจะอร่อยค่ะ เมนูวันหยุด อันนี้พ่อครัวเรา พ่อครัวเราวันนี้ไม่ได้ไปไหน
กลับไปอยู่บ้านแล้วนะ
จะกลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะ
นี่ดีกว่านะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะพี่เท
ขอจับเวลา
สวยมากเลยค่ะ ไข่เจียว เมนูเราวันนี้นะคะ เมนูค่ะ
ไม่ใช่รสชาติหรอก
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ไปไหนหมั่นล้างมือค่ะ ใส่แมสนะคะ เป็นห่วงทุกคน พี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ